เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ซ้อมรถที่สนาม นายชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม อายุ ห้าสิบห้า ปี เกิดอาการฮีทสโตรก ขณะซ้อมรถแข่งที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนล จังหวัดบุรีรัมย์ จนต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา เป็นอดีตรองหัวหน้าพรรคเพื่อแผ่นดินในชุดของพลตำรวจเอกประชาพรหมนอก และเป็นบุตรชายของวัฒนา อัศวเหม อดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวง ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งปัจจุบันอายุ ห้าสิบสี่ ย่าง ห้าสิบห้า ปีค่ะ เขาจบระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ชนม์สวัสดิ์สมรสครั้งแรกกับนันทิดา แก้วบัวสาย และต่อมาเมื่อหย่าขาดจากนันทิดาแล้ว แต่ยังปรากฏภาพความสัมพันธ์ในครอบครัวของชนม์สวัสดิ์นันทิดา และบุตรสาวใน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองค่ะ